ไฮไลท์ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ครับ คือการตอบกระทู้สด ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์สำเร็จวานิชสส ลาดกระบังกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ตอบกระทู้ถามสด จากสสของพรรคภูมิใจไทย จังหวัดศรีสะเกษสสภูมิใจไทยท่านหนึ่งที่ถามกระทู้สดเมื่อวานบอกว่าการเบิกจ่ายงบประมาณ ของทางราชการ โดยเอ่ยถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี คุณอดิศักดิ์น้อยสุวรรณบอกว่าเบิกไม่ได้เบิกอะไรก็เบิกไม่ได้ไปช่วยผู้ที่มาพักพิงตามศูนย์พักพิงต่างๆรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็ต่อสายคุยเลยครับ ต่อสายโทรศัพท์ สดๆคุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็พูดฉาดฉานผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นครั้งแรกของการตอบกระทู้สดนะครับที่ใช้วิธีการ ฟันต่อฟันตาต่อตาหักล้างกันโดยเหตุผล เป็นครั้งแรกครับ ผมคิดว่านี่คือปฏิภาณไหวพริบของรัฐมนตรี
ท่านได้อ้างอิงว่า
ฟังหน่อยนะครับ ฟังหน่อยนะครับ
ขณะนี้ท่านผู้ว่าอุบลนะคะอยู่ในสายโทรศัพท์แล้วนะคะที่เมื่อสักครู่ท่านได้อ้างอิงว่าถามอะไรไปก็บอกเบิกไม่ได้เบิกไม่ได้จริงไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับผมผมผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ กับผมอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีขออนุญาตน้อมนำกราบเรียนข้อมูลนะครับภายหลังจากที่ได้มีการประกาศสภาวะ เรื่องของภัยพิบัติเราได้อพยพพี่น้องประชาชนนากว่า สองหมื่นสามพัน คน
ชัดๆเลยค่ะเบิกได้เบิกไม่ได้คะผู้ว่าคะ
มาอยู่ ครับ เบิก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 ได้ทั้งหมดครับส่วนเรื่องอาหารการกินมีทั้งบริจาคและเรามีโรงครัวพระราชทานด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ ฝ่ายค้านบอกว่าเบิกไม่ได้ เบิกอะไรก็เบิกไม่ได้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าเบิกได้ทุกอย่าง <laughs> นี่หน้าแตกไม่มีที่เย็บแล้วครับเอากันสดสดแบบนี้ ถูกใจสะใจ เมียผู้ว่านะครับสะใจท่านผู้ชมทั้งหลายใครหน้าแตกกลางสภา ใครมุสาไร้เหตุผล ใครโกหกต้องจำนน ประจานตน จนอับอาย ทีหน้าที่หลังจะกล่าวหาใคร หาหลักฐานดีๆมาหน่อยนะครับชื่นชมยินดีรัฐมนตรีธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีอิ่มของพวกเราตอบฉะฉานได้ใจพี่น้องประชาชนครับ เวลานี้ไม่ใช่เวลาหาเสียงหรือมาปรามอีกฝ่ายหนึ่งเอาความจริงมาพูดในสภาครับอย่าโกหกใครหน้าแตกกลางสภาใครมุสาไร้เหตุผล ใครโกหกต้องจำนน ประจานตน จนอับอายครับ